สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เยนนี่ก็จะพาเพื่อนๆมาทำ ผัดหน่อไม้นะคะ ผัดวุ้นเส้นหน่อไม้ใส่กับหมูแล้วก็ จะใส่ไข่ด้วยนะคะ เครื่องปรุงมีอะไรบ้างนะคะ ก็มี หน่อไม้นะคะ วุ้นเส้น อันนี้ก็ต้นหอมนะคะ ต้นหอมนี่เยนนี่ปลูกเองเลยนะคะ หอมใหญ่นะคะ แล้วก็ หมูเบคอนนะคะ ใส่เบคอนนะคะ แล้วก็มีไข่นะคะเพื่อนๆ ใส่ไข่นะคะ แล้วก็กระเทียมนะคะเย็นนี้ก็จะไปเจียวเลยนะคะ มีซีอิ๊วนะคะเพื่อนๆ ผงปรุงรสนะคะ น้ำมันหอย แล้วก็ ซีอิ๊วดำนะจ๊ะ มามาชมวิธีทำเลยค่ะ เรื่องเรื่องกล้องหน่อยนึงนะจ๊ะ ใส่หมูลงไปนะคะ หมูนี่ก็เอาตามที่เราชอบเลยนะคะ ใส่มากใส่น้อยก็ตามที่ชอบเลยนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ใส่หมดนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ผัดหมดนะคะ ใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นทีหลังนะจ๊ะ หนึ่งช้อนชานะคะเพื่อนๆ ช้อนชากาแฟนะจ๊ะ น้ำมันหอย หยิบวุ้นเส้นลงไปเลย วุ้นเส้นชอบมากก็ใส่มากนะจ๊ะ ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ ไม่ได้คิดว่ายังชอบค่อนข้างมากนะคะวุ้นเส้น ก็จะใส่ใส่เยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ ซีอิ๊วนะคะ ซีอิ๊วนี่ใส่ให้หมดเลย เหลือไม่เยอะแล้ว เป็นซีอิ๊วขาวซีอิ๊วปรุงรสเนาะ นี่ก็จะใส่ ซีอิ๊วดำนะคะเพื่อนๆ เป็น โซยาซอสของ ไม่ใช่ของมะเรานะจ๊ะ ของมะเรามันหมดเนาะ โอ้โหใส่ใส่ซีอิ๊วดำเยอะ ดำปื๊ดปือเลย ดำมากเลย ค่ะเพื่อนๆ เห็นดำๆอย่างนี้นึกถึงอันนั้นอะ กุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ เดี๋ยววันไหนจะทำทุกวัน นะคะ ผัดหน่อไม้นะจ๊ะ ใส่ไข่นะคะเพื่อนๆ ใส่ลูกเดียวพอ ใส่มันจะเยอะไปเนาะใช่ไหม ถ้าใครไม่ชอบมันดำก็ไม่ต้องใส่ซีอิ๊วดำนะคะ อย่านิดมือหนักไปนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมดำปึ๊ดปือเลย ดำมะลึกตึ๊ดตีเลยนะจ๊ะ จะใส่ผักลงไปนะคะ ขนาดผัดไม่เยอะก็ได้ออกมาเยอะนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือข้าวต้มกาแฟนะคะ อันนี้ เสร็จแล้ว มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะ ผัดหน่อไม้นะคะ ผัดหน่อไม้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ยายนิดพูดเหมือนไม่มีแรงเพราะว่ายายนิดเหนื่อยนะคะ เหนื่อยจากการทำงานนะคะ เลิกงานมาไม่มีอะไรกินก็เลยต้องมาผัดหน่อไม้นะคะเพื่อนๆ ก็ เหมือนคนไม่มีแรง เหนื่อยค่ะ เหนื่อยนะคะ ไม่เหมือนบ้านเราเนาะ ซื้ออาหารหน้าปากซอยมาก็กินแล้ว เสร็จแล้วได้เลยนะคะ อ่ะ ไปกินข้าวกันค่ะเพื่อนๆค่ะมา มาทานด้วยกันค่ะ ฝากช่อง Saminya and Elisabet Pha Seab ด้วยนะคะ